โอเคครับผม วันนี้หลังจากที่เราไม่ได้ลงคลิปมานานผมมาสนามตากนะฮะวันนี้ ก็ ลืมไปว่าเอากล้องมาด้วยก็เดี๋ยวถ่ายคลิปเล่นสักสิบนาทีนะฮะ เพราะกลางคืนมีรถยนต์ไม่รู้จะได้แว้นหรือเปล่านู่นรถกว่านิวเห็นไหมเขียวๆผมไม่ได้ทำคลิปเพราะว่าผมต้องทำกิจการที่บ้านนะครับผมเลยต้องผันตัวจากยูทูบเบอร์มาทำกิจการที่บ้านแล้วยูทูบเบอร์มัน ยังไงอ่ะเรามาก่อนแต่เรา เราเก่าแล้วไม่ไปเหรอ ฮะ ยัง เรามาก่อนแต่เราคือเรามาบูมช่วงแรกอ่ะแล้วแล้วตอนนี้เราเก่าแล้วไง คนดูเรามันน้อยเราก็เลยเออไม่เป็นไรเราเราก็โอเค พอแล้วเราเราถือว่าเราทำมาเต็มที่แล้วคนเรามันมีขึ้นมีลงนะครับผมมันมีจะมีจุดจุดแรกจุดเริ่มจุดหยุดนะ ผมก็เปลี่ยนผันตัวเองเออมาทำธุรกิจกิจการที่บ้านแทนแล้วกัน ตอนนี้ แต่ตอนนี้ผมรู้สึกว่าล้อหลังผมเนี่ยไปแล้วล่ะ งอไปแล้วผมว่า พอรถเอียงแล้วเนี่ยล้อหลังจะแซงล้อหน้าแน่เลย ไปถ่ายคลิปเล่นสักรอบดู รถมันเกียร์สองวูบอ่ะมันยัดเกียร์สองแล้วมันตามเขาไม่ทันเลยอ่ะรถมันไฟเดิมอ่ะมันไม่ใช่ไฟแต่ง ถ้าถ้าเป็นไฟแต่งยังพอว่าอยู่อันนี้มันไฟเดิมอ่ะ ตามเขาไม่ทันสู้เขาไม่ได้ครับ โอ้โหเนี่ยเนี่ยตัวเด็ดเลยพวกรถไฟฟ้าเนี่ย เนี่ยเห็นแรงๆปุ๊บแม่งตามเห็นแรงๆปุ๊บแม่งตามเลยโอ้ไม่กล้าเอาด้วยเลยเยี่ยวไปจิ้ว นิดเดียวมึง โอ้โหดูเนี่ยไม่ไหวเสียงเขาใสอ่ะเสียงผมไม่ใสอ่ะ ผมมันรถไฟเดิมอ่ะของเขาทำมากันหมดแล้วผมมันรถเดิมอ่ะแบบเดิมเลยอ่ะนึกออกปะ คือแบบเดิมจ๋าเลยอ่ะ เกียร์สองมันวูบอ่ะเห็นปะจะโดนเทน่าแดกไปหาย
โอ้โหเกียร์ตะกี้ยังร้อนอยู่
เดี๋ยวจอดดูล้อก่อน หนึ่งมันออกได้สองมันวูบไงประเด็นอ่ะ โอ้อีกได้ไม่ไม่ไม่กี่รอบแล้ว หางปลาโอ้หางปลาหายไปแล้ว หางปลาหายไปแล้วทุกคน มาแต่ตึกเมื่อกี้แหละ ไปอีกสักรอบ หางปลาหายไปแล้วสองข้างเลยเรียบร้อยเลยเพราะหางปลาผมลูดเนี่ยผมสั่งมาไม่ทัน ไปลองออกเบาๆแล้วกัน เนี่ยพอถ่ายคลิปที่ไรแม่งมีปัญหาทุกทีเลย เดี๋ยวแต่ถ่ายคลิปไม่เสร็จน่าจะไม่ได้ลงแว้นอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวฝากกล้องไปกับน้องแล้วกัน เดี๋ยวฝากกล้องไปกับพวกน้องๆที่เอารถมาแล้วกันผมน่าจะไม่ได้ขี่นะเพราะว่าอย่างที่บอก เฮ้ยตกใจจริงรถนึกว่าเสียงรถตัวเอง เสียงรถคันขาวเมื่อกี้มันวูบ ตกใจไหนวะหางปลากูไปไหนวะสับเกียร์เมื่อกี้หางปลากูกระเด็นหาย โอ้ยนี่รถอันนี้แหละ รถตัวนี้เลยเนี่ยลีดลีดอะไรเนี่ย หางปลาหายไปแล้ว หางปลาหายไปแล้วสองตัวเลย มันจะออกได้ ไม่มีหางปลาดิ หางปลาหาย มันรูดออกไม่ได้หรอกเดี๋ยวจะไปจอดแล้ว อ่ะเดี๋ยวกลับตัวไปจอด ไม่ได้แล้ว ไม่ได้แล้ว โซ่จะตก ออกไม่ได้ เออ ไม่ได้แล้วเอาเอาไปจอดตรงนู้น เรียบร้อยครับเมื่อกี้ออกตัวปุ๊บกระแทกดังตึกรู้เลย โซ่หย่อนไปแล้ว โอเคอย่างน้อยก็ยังพอได้คลิปนิดนึงหลังจากที่ไม่ได้ลงมานานเดี๋ยว มีคลิปรถยนต์เดี๋ยวเราเอารถเอ่อรถยนต์ลงแพ็กเกจเล่น ลงเล่นๆเห็นนั่นแหละเดี๋ยวเอาฟอร์ดลงเล่นแพ็กเกจเล่นๆ โอ้ตายว่าจะรอแว้นรอบสุดท้ายแล้วหน่อยเอามาออกตัวไม่กี่ทีเรียบร้อยเลย เสียแม็กเสียแม็ก อ้าวแม่งไม่เห็น
แปดจุดแปดหนึ่งสามครับ แปดจุดหนึ่งแปดสี่
อ๋อ
เอาต่อไปครับ มีคันไหนไม่รอแยมไหมครับ
ออกเมื่อกี้ตึกยังไม่ได้ยัดสองเลยรู้เรื่องเลย โอเคนะผม คลิปนี้รถไม่สมบูรณ์จริงแต่ผมจะเอามาลงประกวดไงประเด็นอะประเด็นคือผมจะลงมามาลงประกวดเล่นไอเป็นสีสันเฉยๆ นะครับไม่ใช่อะไรหรอก ก็เดี๋ยว ไว้สนามหน้าแล้วกันเดี๋ยวไปโมไปอะไรมาใหม่ๆใหม่ก่อนให้มันได้แบบว่าจี๊ดจ๊าด ก่อนนะผม เนี่ยหางปลามันไปแล้วล้อไม่ล้อเบี้ยวไปแล้วเห็นปะ เห็นไหมล้อเบี้ยวไปแล้วเห็นไหม หางปลาหายคู่เลยอะ ล้อ อะเออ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 โอเคเออ เออ ไม่ไหวแล้วอ่ะ เฮ้ยท่อช่างแบงค์นะท่อช่างแบงค์นะ ท่อช่างแบงค์ โอ้ย อ่าเอาหรือเปล่าเอาหรือเปล่า <laughs> โอเคครับผมคลิปนี้ก็แค่นี้แหละนะผม
ดังจัดสัญญาณกันขโมยทำงานเลย
เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าไปละคลิปนี้บ๊ายบาย